น่าจะเป็นเขาน้อยพี่น้อง นี่ก็เป็นโรงเรียน ยาวไปเลยนะสร้าง
สบายดีทุกคนน้องในไทยลาวสวัสดีครับ สบายดี วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวลาวตอนนี้อยู่ช่วง ถนน เส้นทางลัดจากอำเภอหมวกอ่าสระบุรีไปอำเภอหมวกเหล็กครับ เอ้ยจากจากหมวกเหล็กไปไปสระบุรีพี่น้อง จะแวะไปเขาน้อยบ้านเขาน้อย ที่เขาเฮ็ดอันนี้ อิหยังล่ะ ที่เขามีผลิตไฟฟ้ากังหันลมผลิตไฟฟ้าพี่น้อง เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทาง ลัดอีกเส้นทางหนึ่งครับ เส้นทางระหว่าง ช่วงเทศกาลถ้ามีรถติดก็ส่วนมาก สิลัดมาเส้นนี้ครับแล่นไปออก พู้นออกแถวแถวอ่า หมวกเหล็กครับ ถ้ารถติดหลายถนนมิตรภาพเนาะ เอาละบ่าวลาวสิมาเว้าเรื่อง เพิ่นรณรงค์ การใช้เงินกีบครับพี่น้องครับตอนนี้ลาวกำลังรณรงค์ บ่ใช้เงินบาท ว่าสิเป็นไปได้ส่ำใดนั้นก็บ่ฮู้ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นไปยากครับ ที่บ่ใช้เงินบาท เป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าตั้งแต่ใดแต่ไรแล้ว ผู้ลาวเราก็ได้ใช้เงินบาทอยู่แล้วเนาะแต่ก่อนเนี่ย ก็ใช้เงินบาทตลอดครับมาใช้เงินกีบเงินบาทเงินดอลลาร์เงินตอนนี้มาใช้เงินหยวนบาท โอ้ยอย่าให้เว้าเถาะพี่น้องเลย ก็ส่ำ ขุดดินขุดดินฝังเจ้าของ ขุดดินถมเจ้าของ หายใจบ่ออกก็ตายซ้ำ ผู้นำบ่มีการแก้ปัญหาแก้บ่ได้แก้บ่ได้สักอย่างสักแนว สิมาให้ประชาชน ทำตามจั่งซั้นจั่งซี้ บางเทื่อก็ให้ อันนี้ ให้เงินกีบน่ะ สิใช้ในภายในประเทศบ่ให้ใช้ เงินบาทเพิ่นว่าเพิ่นรณรงค์กันตั่วเห็นออกป้ายออกหยัง อยู่แถวแหล่งท่องเที่ยวต่างต่าง หลายหม้องหลายบ่อนครับขึ้นฮอดป้ายพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็บ่ได้ดอกอดบ่ได้ดอกคนเราเคยเคยกินข้าว มันก็สิกินข้าวคือคือเก่าหั้นล่ะสิไปกินแนวอื่นมันก็บ่อิ่มบ่แซ่บพี่น้องเอ๋ย <laughs> แม่นบ่ และอีกอย่าง โอ้ยงึดงึด สภาลาว แต่ละคน ความคิดแนวใดแต่ละคนนี่คิดบ่มีความเก่งความฉลาดพี่น้องเอ้ย บ่มีการแก้ปัญหา ไปเว้าบอกว่าให้ พ่อแม่นั่นโทรหา ลูก ให้กลับบ้าน เออให้กลับบ้านมาอยู่ลาว ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไทยนั่นบอกกันมาฟ้าวกันมาฟ้าวกันมาอยู่บ้านมาอยู่ลาวมาเฮ็ดงานอยู่ลาว กำลังขาดแคลนคนงานเพิ่นว่า โอ้ยแม่นไผสิอยากไปเนาะเว้าง่ายๆซะเอาแบบบ่มีความคิดเนาะ ทั้งผู้นำผู้อันนี้ ระดับประเทศก็ได้สิเฮ็ดจั่งใดก็ บ่บ่เคยสิแก้ไขบ่เคยสิ มาคิด เอาแต่แบบผลประโยชน์ บ่คิดถึงประชาชนประชาชนคุมื้อนี้เขารู้กันหมดแล้ว กลับไปก็บ่ได้แหล้วกลับไปเฮ็ดหยังกลับไปตายบ่บ่มีแนวกินบ่มีแนวใช้ เงินก็ต้องได้หาเดะ หาอยู่ลาวมันสิพอหยังมันสิบ่พอได้กินดอกพี่น้องมันก็แค่นั้นล่ะ พอได้ อยู่ได้ใช้นั่นล่ะบ่ถึงกับ ได้ส่งเงินกลับบ้านบ่ถึงได้ก็เลี้ยงครอบครัวให้รอดดอก อยู่ไทยก็ยัง บ่ได้ส่งเงินกลับบ้านส่งนั่นส่งนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ ได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน อยู่ลาวกลับไปมันก็บ่ได้ มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องครับ กลับไปก็อยู่ส่ำเก่า นี่ล่ะครับ เป็นหยังคือจั่ง บ่แก้ปัญหาแต่ก่อนนั่น คือสิปล่อยไว้มันยืดเยื้อจนกว่าเงินกีบ อ่อนค่าอ่อนค่าลงอ่อนค่าลงจั่งซี้บ่ แล้วเป็นหยังสิมาแก้เอายามยามนี้มันก็บ่บ่ได้ดอกมันบ่ทันแล้ว ทางที่ดีคือแก้ตั้งแต่เริ่มต้น เอาจั่งซี้ซะคือว่า ประเทศตั้งแต่ตั้งประเทศมาก็เป็นเงินของเจ้าของบ่ให้ใช้เงินผู้อื่น เห็นบ่คนไทยเมืองไทยเขาเฮ็ดจั่งใดเขาบ่รับเงินสกุลอื่นเลย อีกอย่างหนึ่งก็การพัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาบ้านเมือง มันครอบคลุมกันหมดล่ะพี่น้องครับสิว่าแนวใดเนาะมันเว้ายาก เรื่องแนวนี้ การส่งออกการค้าการขาย เศรษฐกิจรวมกันไปหมดล่ะ ทองคำหมู่นั้นมีหลายก็บ่ได้เอาทองคำไปเอิ้นหยังค้ำประกันเงินกีบเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นสัญญาณ สัญญาณที่บ่ดีครับที่มาให้ยกเลิกใช้เงินกีบเอ้ยเงินบาทพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องมันมันบ่สามารถที่หลีกเลี่ยงได้ดอก
ขอโทษขออภัย
ว่ามัน มันมีความจำเป็นอยู่แล้วนะใช้เงินบาท เพราะว่าเราไปซื้อของ เอ้า ไปซื้อของอยู่ไทยนี่เจ้าก็ต้องใช้เงินบาท หรือของที่มาขาย ที่เขาเอามาขายอยู่ลาวนี่ก็ไปซื้อมาแต่ไทยหมดก็ต้องใช้เงินบาทพี่น้อง มันยากหม้องนี้ล่ะ มันเคยได้ใช้แล้วมันใช้บ่มันมันมันบ่ให้ใช้เงินบาทบ่ได้ดอกครับ ต้องได้ใช้เฮ็ดจั่งใดก็ผมว่านี่ เป็นหยังจั่งสิมาให้บอกยามนี้แต่ก่อน แต่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้นต้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องบริหารประเทศเป็นหยังคือบ่จัดการตั้งแต่พู้น เขาเอิ้นว่านะเขาเอิ้นว่าแนวนี้ก็คือวัวหายล้อมคอกเนาะวัวหายแล้วจั่งมาล้อมคอกพี่น้องเอ้ยมันก็บ่มีประโยชน์หยัง ทางที่ดี แก้ปัญหาเงินเฟ้อให้มันได้บ่แม่นว่าสิมาอันนี้พี่น้องมาหยุดหยุดใช้เงินบาท มันหยุดบ่ได้อยู่แล้ว ถ้ามันหยุดบ่ได้ก็ไปแก้ปัญหาแนวอื่น เพราะว่าเงินกีบอ่อนค่าลงอ่อนค่าลงเรื่อยเรื่อยอือโอ้ยผู้ใดสิไปอยากอยู่ลาวเนาะ ยิ่งเงินกีบอ่อนค่า ค่าแรงงานค่าค่าแรงก็เริ่มน้อยลงพี่น้องเทียบกับเงินบาท สมมุติว่าถ้าเงินกีบอ่าอ่อนค่าลงเรื่อยๆนี่ สมมุติว่าเงินเดือนนี่ อ่าอ่าสามล้าน สามล้านกีบพี่น้อง ตกเป็นเงินไทยตอนนี้จักบาทก็บ่ทันรู้คือกัน มันเพราะว่ามัน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆล่ะเงินบาท ว่าเงินลาวอ่อนค่าหนักครับ อาจจะอยู่เดือนหนึ่งก็สองพัน สองพันห้าเออสองพันแปดสองพันห้าประมาณนี้ อาจอนาคตอาจสิอ่อนลงไปเรื่อยเหลือสองพัน สองพันสอง สองพันสามนี่เงินเดือนนี่สิมันสิอยู่ไหวบ่ อยู่ไทยสิบ่ดีบ่ได้ เอาเงินบาท ส่งไปให้คนอยู่ลาว แต่ละปีเป็นพันๆล้าน เป็นพันๆล้านบาทพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ คนมาเฮ็ดงานอยู่ เมืองไทย ถือว่า ส่งเงินกลับบ้านนี่บ่แม่นน้อยๆบาทพี่น้อง นี่ล่ะเขาช่วยเหลือเฮ็ดให้เศรษฐกิจ เงินเข้าประเทศเจ้าของบ่แม่นว่าสิให้มา ให้เขาหนีกลับไปอยู่ประเทศไปทำงานอยู่ประเทศเจ้าของบัดนี้มันก็ ค่าแรงก็น้อย ก็บ่ไหวแหล้ว แทนที่สิส่งเสริมให้เขาเออ หาเงินเข้าประเทศหลายๆแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แทนที่สิส่งเสริมแรงงาน ทำถูกต้อง ทำ เอ็ม โอ ยู ถูกต้อง ให้ออกมาขายแรงงานหาเงินเข้าประเทศตั่วมันจั่งสิแม่น ขาดแรงงาน มันก็บ่มีคนเฮ็ดแหล้วคนคนลาวมันก็ว่างงานหลายอยู่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้หน้าดำนานำ คนเขาว่างงานหลายมันก็สิ เขาพัด พัดยามเขาไปเฮ็ดมันก็ได้เงินเดือนน้อยมันก็บ่คุ้มการการการเดินทางแล้วก็การไปพัก ไปพักอยู่ การ ไปพักห้องพักก็ต้องได้ใช้เงินแต่ละเดือนมาสิเหลือจักบาทโต บ่พอค่าใช้จ่ายดอกพี่น้องครับ
ถึงแล้วนะครับผม
บรรยากาศดีพี่น้อง จะมี โอน อ่าผลิตไฟฟ้าครับ อาจจะเป็นข้าวน้อยพี่น้อง นี่ก็เป็นโรงเรียน ยาวไปเลยนะสร้าง เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ